อ่ะ ทีนี้มาดูต่อที่ถามว่าเฮ้ยแล้วเรา เป็นสิ่งที่เราไม่ดีด้วยเหรอคะตัวเล็ก โครงสร้างนี้เป็นสามเหลี่ยม ตัวเราตัวเกิดตัวแรกเนาะบอกแล้วว่าไม่ว่าพระเจ้าให้เรามาเกิด เออเกิดเองเดี๋ยวพ่อแม่และหรืออื่นๆโอเคตัวเราแล้วนะฐานสองคือตัวเรากับธรรมชาติ ฐานสามคือตัวเรากับมนุษย์มนุษย์ต่อมนุษย์ win-win นี่อยู่ในกลุ่มธุรกิจเนี่ยกลุ่มการเงิน ส่วนตัวสุดท้ายเป็นตัวเปลี่ยนแปลงก็คือเราเจอ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของโดยเฉพาะคน โอเคไหม ฟังใหม่นะ ตัวเราเรากับธรรมชาติเรากับมนุษย์ด้วยกัน เรากับคนสัตว์สิ่งของสิ่งรอบตัวเราตัวนี้เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติทั้งแท่งเลย โอเคไหม ชัดเจนนะไม่งงนะตัวสุดท้ายเนี่ยครับคือตัวสงครามนั่นเอง ตั้งแต่ระดับโลกระดับจักรยาน ระดับกาเล็กซ้วย <laughs> ระดับข้าป้าข้างบ้าน หรือระดับในตัวเรามันเป็นได้ทั้งแมคโครและก็ไมโคร โอเคไหมเอาล่ะเมื่อกี้ที่ตัวเล็กถามว่าเอ๊ะเจียน เฮ้ยตกลงว่าที่เราเห็นเขาไม่ดีคือเราไม่ดีใช่ไหมใช่ <laughs> ก็ เมื่อกี้บอกแล้วไงว่าโดยกฎเกณฑ์ธรรมชาติอะค่ะเราตัวเราเกิดมาเสร็จปุ๊บจับสามเหลี่ยมจับสามเหลี่ยมนี้นะมาเป็นแนวแนวอะไรแนวนี้แนวนี้นี่นี่ปุ๊บนี่ นี่ตัวเราอยู่นี่เรามองอะไร action เท่ากับ reaction action เท่ากับ reaction มันสะท้อนมุมของการมองของเรา มันสะท้อนมุมของการมองเราคือห้าเท่ากับหนึ่ง ห้าเท่ากับหนึ่งมันมาอยู่ตรงนี้ถามว่าตรงนี้แหละคือบอท เอ็น พี ซี หรือบันทึกนั่นเอง เรามองทำไมมันมีความเข้มข้นจังเลยอาเจียนก็มันหนึ่งถึงสิบห้าปีไงคะ ไอ้หนึ่งถึงสิบห้าปีอะคำถามว่าเราผ่านเราประสาทเราไปเจออะไรเราเจอตั้งแต่คนในครอบครัวเรา คนนอกครอบครัวเรา เออ ที่อะไรครับทำให้เรามีความเข้มข้นทั้งด้านบวกและด้านลบ ตัวไหนที่จี๊ดเรามากสุดตัวนั้นบันทึกหนักที่สุดตัวเล็ก เพราะฉะนั้นมันจี๊ดได้ทั้งอะไรจี๊ดได้ทั้งบวกและลบ ขาวและดำ ยาวและสั้นอาเจียนเรียกว่าภาษาซ้ายขวาแต่พอมามาเจอในระนาบของบันทึกของมนุษย์นะคะ มันดันกลายเป็นว่าดีกับไม่ดีจริงๆแล้วมันเอ่อดีกับชั่วจริงๆแล้วมันแค่ควรจะแค่ซ้ายกับขวา สังเกตไหมสิคะว่าเวลาเราบอกว่าเราดี เราดีเขาบอกว่าไม่ดีทะเลาะแล้ว เออเพราะอะไรเพราะว่าดีของเรามันไม่ดีของเขาไง อ่าเห็นยัง ดีเขามันไม่ดีเราอ่ะอ้าวเห็นยัง เราบ้านเราอ่ะกติกาตัวนี้ทำไมบ้านเราไม่ happy ต่อต้าน anti ไปแต่กติกาบ้านเขาข้ามประเทศเฮ้ยบ้านเขาทำไมมันปกติเลย พอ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 ที่จะ balance ได้หรือยังเพราะฉะนั้น บวกกับลบดีไม่ดีอยู่ในตัวเราทั้งสิ้นค่ะ เรามองเรามีมุมในการมองอย่างไร สะท้อนหนึ่งถึงสิบห้านี่ยังไม่พูดในเวอร์ชั่นที่ผ่านๆมานะตัวเล็ก อ่า <laughs> อาเจียนยังไม่ลงไปใน แต่ละเวอร์ชั่นของเวอร์ชั่นที่ถอยหลังกว่าจะมาเป็นเราอีกนะ โอเคไหมครับทีนี้ตัวเล็กก็จะบอกเฮ้ยแล้วยังไงอ่ะเออแล้วยังไง ก็คลิปแรกบอกแล้วนี่ให้อะไรครับ ให้ผ่านความรู้สึกทั้งดีและไม่ดีที่ที่ เรา action ทั้ง reaction ผ่านเขาเรียกว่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 าอะไรครับ เราณวันนี้ที่ตั้งคำถามน่ะมันรู้ตัวเราซะแล้วครับ เฮ้ยอยู่ๆอาเจียนมาบอกว่าเราไม่ดี ตัวเล็กดีกับไม่ดีเนี่ยครับธรรมชาติมันไม่ได้นับ อ่า ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกัน อ่า ดีกับไม่ดีเนี่ยสุขกับทุกข์เนี่ยสุขกับทุกข์คือตัวเดียวกัน อ่ามารยามารยาสาไถของตัว ทุกข์ก็คือตัวสุขนั่นเองครับ เนี่ยครับสุขนิยมมาแล้ว เห็นไหม งงไหมไม่งงนะเพราะอะไรครับ ตัวสุขเนี่ยครับมันเป็นตัวล่อตัวหลอกตัวลวงของตัวทุกข์ตัวไม่ดี มันซ่อนอยู่ใน ดีนี่แหละ <laughs> ที่ในตลาดเขาบอกว่าติดดีอะค่ะ โอเคยังอ้าวอาเจียนแล้วอย่างนี้เราเราจะเป็นใครดีอะดีกับไม่ดี เราเป็นได้ทั้งคู่เพราะมันทั้งคู่คือตัวเดียวกัน มันเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติ เรียกสิ่งนี้ว่าภาษาซ้ายขวายังได้เลยเสียงในหัวไงคะ เทวดาดีเทวดาไม่ดีก็ได้ นี่มันเป็นคุณสมบัติตามธรรมชาติดีที่ว่านี้ มันเป็นการเขย่าเราให้รู้จักตัวเรา ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเราเราก็จะมองว่าเขาไม่ดีเขาดีอยู่นั่นแหละ จริงๆทั้งเขาและ ทั้งเขานะ เขาที่ว่าน่ะทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่ตัวเราครับ เขาไม่มารู้อะไรกับเราด้วยหรอก มันถึงผิดหวังไงที่บอกว่าเวลาคบกันคุยกันโอ้เพื่อนโกงคนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกหล่นที่บอกว่าอะไรนะ ไว้ใจไม่ได้โอ้โหไม่น่าไว้ใจเลยคบกันมาตั้งนานแตกเพราะอะไรแตกเพราะเรื่องเงิน <laughs> เห็นไหมก็ไว้ใจไง เราไว้ใจเขาเราให้ใจเขานั่นหมายความว่าเราไม่รู้สึกตัวตัวเล็ก มันไม่รู้สึกตัว ที่ผ่านมามันมีแค่ความรู้สึกอ้าว อาเจียนก็ความรู้สึกมันก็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 ยังไงล่ะ <laughs> นั่นแหละครับความรู้สึกซ่อนอยู่ในนึกคิดครับ นึกคิดซ่อนอยู่ในบันทึก อ่า อย่าลืมนะว่าคำประเด็นของเราคือตรงนี้ฮะว่าเอ๊ะอาเจียนเรากำลังเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ย ตัวเล็กยอมรับไหมล่ะว่าเราคือธรรมชาติ สิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะต่อรองหรือต่อกรได้ก็คือธรรมชาติเช่นแพ่งและอาญาน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ฝนถล่มที่เชียงใหม่ ตึกสตงถล่มอะไรอะ โควิด เห็นไหมครับไม่สามารถแพ่งและอาญาได้เห็นไหม หรือกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่เรียกว่าตุยก็ได้เนี่ยนะทำไมเอาชนะไม่ได้อะ <laughs> เออ จะถ้าทำได้เมื่อทำได้ ไปค่อยอธิบายตรงนั้นกฎเกณฑ์ธรรมชาติ เออเออเออโอเคไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราเราโตมาแบบนี้อาเจียนไม่ไม่ไม่สนับสนุนให้แก้ความกลัวไม่สนับสนุนให้อะไรนะ คิดมากกันนะ ไม่หักล้างเรื่องที่ว่ามีไอเดียเยอะ ถ้าเจียนบอกว่าไอ้ทั้งหมดนี้มันสะท้อนเข้าหาตัวเรามันถามหาตัวเธอ ไม่ได้ให้ปฏิบัติธรรมนะ ไม่ได้บอกให้เข้าสมาธิไม่ได้บอกให้สวดมนต์ไม่ได้แบบบอกให้ไปนรกสวรรค์ปิดกั้น <laughs> ไม่มี ชีวิตสดจริงค่ะ อ่าเครื่องร้อนแล้ว <laughs> ต้องดับก่อนเดี๋ยวค่อยต่อไปเครื่องมันร้อน